คันบ่มีหนอคุ้ยหนอนี่หนอนี้เป็นอันว่า
กล้วยเสีย
คุ้ยเสีย ได้ เรื่องต่อไปนี่ มีชื่อเรื่องว่า หำบ่เจ็บ
มันคือเป็นแน่น่ะเนาะ
อย่าสิไปคิดเป็นเรื่องสัปดนสองแง่สองงามไหมล่ะ
บ่แม่น
หำนะที่นี่ ก็คือชื่อคน
ชื่อเท่าหำ
ท้าวหำหรือเด็กชายหำ
หรือว่าเท่าหำน้อย
หำน้อยหำใหญ่อาจารย์ศรีบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าชื่อว่าเด็กชายหำยังเป็นนักเรียนอยู่ มื้อหนึ่ง ก็ได้มีนายหมอเคลื่อนที่เข้ามาในหมู่บ้านเวียงสมัยก็มาประกาศเชิญชวนให้พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะ ไปพบกับนายหมอกับนางหมอ ไผเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไผมีโรคพยาธิอีหยังกะไปบอกนายหมอได้ นายหมอกะสิปัวให้ นายครูกะเอานักเรียนมาเข้าแถวเพื่อสิมากวดสุขภาพกับนายหมอ
กินมื้อละเม็ดนะ กินหลังอาหาร มาคนต่อไป
พอมาถึงคิวของท้าว
กายอ้าปากเบิ่ง
ท้าวหำมื้อนั้นก็ปวดแข้วแฮงหลาย
ถอนแข้ว นายครูขอตังค์นะ อย่ามึนเด้อ ดกแข้วแล้ว
โอ้ย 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 โอ้ย
เอา บ่เจ็บ บ่เจ็บ เจ็บบ่ หำ
หำบ่เจ็บ เจ็บที่แข้ว
หำบ่เจ็บ เจ็บแต่แข้ว เด็กน้อยเนาะ คันว่าเจ็บแข้วหมอก็หลกแข้วเด้ คันว่าเจ็บหำเดี๋ยวหมอหลกหำอีกเด้ เอาเนาะมันสวยแล้ว
เดี๋ยวอีกเรื่องเดียวเรื่องสุดท้าย
เรื่องหนึ่ง
เรื่องเดียวอีดีเลย
เรื่องเดียว
เอาอีกเรื่องเดียว
เอาเรื่องสุดท้ายเนาะเอาเรื่องสุดท้าย
เดี๋ยวไปกินเหล้าบ้านอ้วนเลย
บอลุงจานต้องไปเพน
โอ้
ต้องไปเพนหลวงพ่ออยู่วัด เอาเรื่องสุดท้ายเนาะ เรื่องสุดท้าย
เรื่องไปยังอาจารย์
เอาเรื่องเดียวซะเอาเรื่องอย่างดีเนาะ
เอาแล้วแต่จางสีเพิ่งซะเนาะ
อาจารย์
เอา คิดออกแล้ว
เอาฟัง
เรื่อง เอาผัวมันดีจังได
อยากฟังอยากฟังอยากฟัง
พวกสาวน้อยอยากรู้
รู้เลยนะเนาะ
เอาผัวมันดีจังไดอยากรู้ ห้าก็ทุกเรื่อง
ยาลาแรงที่ละเรื่อง
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า น้องเมียทิดป่อง จื้อได้บ่
จื้อได้
ได้
จื้อได้
ฝากเงี้ยวฝากเงี้ยวล่ะ
ที่ถือทิดป่องฝากเงี้ยวบางเรื่อง
ดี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 
หลังจากที่ถือทิดป่องฝากเงี้ยว ก็ยามละ ยาม ก็เลย จำเป็นละต้องตัดสินใจ ต้องเอาผัวละ ก็เลย มีการแต่งดองกัน ระหว่างกับน้องเมียทิดป่อง กับเจ้าบ่าว หลังจาก แต่งดองกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า รวมทั้งทิดป่องทั้งมัดทั้งมวลนี่แหละครอบครัวนี่ ก็พากัน ไป เฮือนเจ้าบ่าวคือการแต่งดองของครูนี่นะ เจ้าสาวนี่ สิไปอยู่กินกับเจ้าบ่าวอยู่เฮือนเจ้าบ่าว ที่นี่ทิดป่องนี่บ่ได้มีน้องเมียอยู่ผู้เดียวเลย ยังมีน้องเมียอีกผู้หนึง
ยังมีอีกผู้หนึง
ผู้นี้ยังไร้เดียงสาอยู่ บ่เคยถือไผฝากเหี่ยวเถื่อ แล้วก็เป็นคนขี้สงสัย พอมาเฮือนของเจ้าบ่าวพิธีที่เขาสิส่งตัวเจ้าสาวเขาไปในห้องหอ ก็ถามสอแม่อยู่หันละ
มีอันนี้เป็นห้องหยังเกาะ
ห้องหอเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาไปหยังหัน
ไปนอนน้ำกันตัวเนาะ
นอนด้วยเด้ล่ะ
สอง
อุ้ยเขาไปอยากรู้
ซอนั่นซอนี่จอกหลอกยิงลิก ห้องไปห้องไป
โอ้
ຈົນວ່າກັບມາເຮືອນ ກໍຍັງສໍ້ແມ່ອີກ.
ແມ່ ແມ່ ເອົາຜົວມານີ້ບໍ່ແມ່ບອກ?
ສໍ້ໄປເຮັດຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ເຮົາຢາກຮູ້ນະ ບອກເຮົາດູຫັ້ນນະ ເປັນຫຍັງເຂົາຄືເອົາຜົວກັນຫຼາຍແທ້?
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ໄປຫາຂົນປີກໄກ່ຫັ້ນ ມາດຶງອອກ ເຫຼືອແຕ່ປາຍ ແລ້ວມາພັນຫູເບິ່ງ ມັນມີແຮງສ່ຳໃດ ຜົວກໍຄືຈັ່ງຊັ້ນລະ.
ປີກໄກ່ນີ້ເດ້?
ສໍ້ນັ້ນສໍ້ນີ້.
ພວກລູກສາວກໍເຂົ້າໄປໃນລົກໄກ່ ກໍໄປຫຍິບຂົນໄກ່ມາໜຶ່ງ ກໍຈີກຂົນໄກ່ຕົງກົກມັນອອກຕາມທີ່ແม่ບອກນັ້ນລະ.
ตามที่แม่บอกมา
เหลือแต่ขนอยู่ปลายๆ มัน ก็ทดลองแหย่เข้าไปในหูละพันเบิ่ง
สีหน้าอีก
โอ้ หน้าตา
จะคราวหนึ่งแล่นออกจากลกไก่ แล่นมาหาแม่ อีแม่ อีแม่
ແມ່ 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 ຄັນວ່າຜົວມີແຮງຄືພັນຫູນະ ເຮົາຈະຈັກ 10 ຄົນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີຍ ເອົາເດີ ຊິເພນລະເດີ ອາຈານສີຕ້ອງລາໄປກ່ອນລະ ນີ້ຊິໄປເພນວັດທີ່ຫຼວງພໍ່ຊິພາ ລາໄປລູກຫຼານໄປ.
ຍ່ຽວຂ້ອຍ ຍ່ຽວພີ່ອ້າຍ ຍ່ຽວຂ້ອຍ ຍ່ຽວພີ່ອ້າຍ. ພີ່ອ້າຍປາກຍ່ຽວແບບນີ້ກໍດີເດ້ ແບບເຈັບໆຄັນໆ. ມື້ອື່ນພີ່ອ້າຍປາກຍ່ຽວອີກບໍ່ນໍ?
ພໍ່ເຖົ້າພໍເປີດຝາຄອບຖ້ວຍມາ ຄັນພໍ່ເຖົ້າກໍຕົກໃຈ ມັນເປັນຫົວປານລົດມັນຊິ.
ຊາຍຫຍັງໃຈນ້ອຍທໍ່ປາຊິວ ໂຍນໄຂ່ໃສ່ໜ້າໜ້ອຍດຽວ ເຮັດເປັນຄຽດໃຫ້ເຮົາ ບັດທີເພິ່ນໂຍນໄຂ່ໃສ່ດາກເຮົາ ເປະເປະເທື່ອລະສອງໜ່ວຍທຸກຄືນ ທຸກຄືນ ເຮົາບໍ່ເຫັນເວົ້າຫຍັງ.
ແລ້ວຢືນສອງຂາເຮັດກາງຕາງຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍນຶກໃນໃຈມັນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ມັນຊິໂດດລົງນ້ຳຕຳ.
ອີແຫຼະ ອີແຫຼະ ອອກມາໃຫ້ກິນຂະໜາດນີ້ ຮູ້ຕົວຄືມຶງນະ ມັກໜ້ອຍເນາະ ມັກຜົວໝູ່ແບບນີ້ ມັນຄົບບໍ່ໄດ້ ມຶງເຮັດຄວາມຊົ່ວແລ້ວມຶງຊິຫຼົບໜ້າຕິອີແຫຼະ. ເຈົ້າກໍຄືກັນແຫຼະ ຄ້ຽວເອົາແທ້ໆ.
ວ່າຈັ່ງໃດອີແຫຼະ ອີຄົນບໍ່ດີ ໝູ່ຄົບບໍ່ໄດ້ດອກ ບໍ່ດີບໍ່ມີນ້ຳໃຈ ບໍ່ຄືກູນາ ກູມີດີມີນ້ຳໃຈ ຜົວກູໄປນອນນຳມຶງ ມຶງເອົານຳຕັ້ງ 100,000 ຜົວມຶງມານອນກູຫັ້ນນາ ກູຮອດບໍ່ນຳຈັກກີບ.
ຄືຄົນແທ້ນໍ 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 ຄືຄົນແທ້ນໍ
มีคนเห็นเฮาแล้ว ไอ้เสือ ถอย
เจ็บบ่หำ
หำบ่เจ็บ เจ็บที่แข้ว
แม่ๆ ຄັນວ່າຜົວມີແຮງຄືຜັນຫູນະ ເຮົາຈະຈັກ 10 ຄົນພຸ້ນແຫຼະ.